วันนี้ก็ จะมาเก็บดอกเบี้ย <laughs> คือเราลงทุนปลูกแล้วถ้าเขามีหน่อเมื่อไหร่ก็เรียกว่าดอกเบี้ยแล้ว <laughs> กอนี้ก็เห็นแล้วหนึ่งสองสาม นี่ฮะ นี่หน่อหนึ่งครับหนึ่ง นี่ฮะ สอง ก็อยู่ในกอนี่อีกฮะ นี่สามครับ นี่ฮะ แล้วก็ยังจะมีกลางกออีกฮะนี่ฮะ กลางกอมองเห็นหรือเปล่าเพื่อนๆ กอนี้ สี่ฮะแล้วก็แขนงอีกครับเนี่ยฮะ <laughs> ไม่ใช่ดอนะฮะเป็นแขนง <laughs> ก็กอนี้มีอยู่สี่ เดินไป กอต่อไปฮะ อันนี้จะเป็นไผ่ใหญ่ครับใช้เวลาปลูก เจ็ดแปด ปีฮะกว่าจะได้ <coughs> กว่าจะได้ใช้ลำ แต่ถ้าจะกินหน่อมันก็ไม่อร่อยสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าซางบ่นก็ ก็รสชาติดีอยู่แล้วครับ หนึ่งสองสาม กอนี้กอที่สี่ฮะ ก็นี่หน่อหนึ่งครับ นี่หน่อหนึ่งมีสองหน่อฮะ กอที่สามมีสองหน่อ กอนี้กอที่สี่ครับ กอที่สี่นี่ รู้สึกว่าจะมีสามหน่อ นี่คู่กันเลยครับ คู่กันเลยฮะ สองหน่อ แล้วก็มีหน่อนู้นฮะ หน่อที่สามครับ หน่อที่สี่อยู่นู้นแหละ หน่อที่สี่ โอเค มีสี่โอ้มีกลางอีกห้า ส่วนข้างๆนี่ก็จะเป็นนานะครับ เออห้า แล้วก็มีรอยมีรอยร่องรอยการตัดไม้ไผ่ฮะ ก็การตัดหน่อไม้ตัดแล้วก็ไม่กิน <laughs> ตัดทิ้งครับตัดหน่อทิ้งแม่เนาะ พอคุณเอ้ยโอเคก็ไม่ว่ากันครับ ตัดหน่อทิ้งซะอย่างนั้นแหละเออ เพราะว่าถ้าถ้าปล่อยให้เป็นหน่อก็จะจะไปเออเขาเรียกอะไร ไปคุมข้าวฮะ กอนี้ก็ส่วนใหญ่จะ เป็นลำไม่สวยฮะ เดี๋ยวเดินไป กอนี้ หน่อใหญ่ๆอยู่ นี่ครับ เห็นแล้วหน่อหนึ่งครับโอเค ฝนตกติดต่อกันหลาย หลายวันครับเป็นอาทิตย์ หน่อไม้ก็ มีเยอะหน่อยฮะมางวดนี้ครับ นี่ครับ เออ โอเคนี่ก็มีอีกสองหน่อครับ เพื่อความรวดเร็วในการถ่ายคลิปครับ เดี๋ยวจะเบื่อตะกอนหนึ่งสองสามสี่ ว้าว เยอะเลยห้าหกโอ้โห กินไม่หวัดไม่ไหวเลย แล้วก็มีมะพร้าวหล่นด้วยฮะ นี่ครับมะพร้าวหล่นอีกทลายหนึ่งสองลูกหนึ่งสอง สามหนึ่งสาม พร้อมจะหล่นใส่หัวหรือเปล่านะ อันนี้เป็นคลองหน้านาครับ น้ำเต็มคลองเลยฮะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หญ้าไม่ค่อยมีเพราะว่าฝั่งนู้นจะมี ต้นกระถินนะ กระถินเทพาเต็มไปหมดกระถินยักษ์ครับ พอกระถินมันคุมคุมหญ้าหญ้าก็เลยไม่ค่อยขึ้นเนี่ย แต่ตรงไหนที่กระถินเทพาไม่ขึ้นคุมก็เขาก็จะขึ้นกันเยอะ ปีนี้มะพร้าวติดลูกดีครับ เต็มต้นเลยเต็มต้นเลยครับ นี่ก็เป็นนาครับนา ก็ได้ฟิลดีนะฮะ ได้บรรยากาศดีครับ ถ่ายนาเราสบายใจที่สุดอะ <laughs> ไม่มีไม่มีดราม่าหลังจากการถ่ายครับ นี่ก็ปล่อยน้ำออกนะครับ เพราะว่าต้องต้องการให้ข้าวแบบสะเทินน้ำสะเทินบกครับ หอยเชอรี่เพียบเลยครับหอยเชอรี่ หอยเชอรี่นะฮะเบอร์บานเลยครับหอย คนที่นี่ก็ไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่ เลี้ยงขายก็ขายไม่ได้ <laughs> ไม่มีคนกินครับ <laughs> เนี่ยครับช่วงนี้ฮะช่วงนี้ช่วง น้ำเยอะอยู่อะ จะเป็นอย่างนี้เองฮะข้าวพอข้าวติดเสร็จปุ๊บยาตามไม่ทันปุ๊บ เราก็ต้องเติมอากาศลงไปในดิน วิธีการ ทำของคนที่ ทำนามา จน จน เหนียงยานนะฮะ จนผมเป็นสีเราแล้วก็จะมีประสบการณ์ การทำงานที่หลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างจะ แม่นยำเพราะว่าทำนาซ้ำซากครับ แต่ตัวผมเองยอมรับผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่า ตามหลักเรา ไม่ได้ประกอบอาชีพทำนาทำไร่ แรกมันก็ค้าขายแล้วก็รับจ้างทั่วไปครับ ก็อาชีพจับฉ่ายพูดกันตรงๆนะฮะ เพราะว่าเรา ร่างกายเรา <laughs> ไม่ค่อยจะแข็งแรง เป็นชาวนาที่ไม่พร้อมที่จะทำนาเออ แต่ก็รู้เคย ทำนาเต็มรูปแบบแต่ว่านาสมัยใหม่ลงทุนสูงครับ นี่ก็คือคลองคลองไส้ไก่ซึ่ง ออพอต้นไม้มันคุมแล้วเราไม่ได้ตัดต้นไม้ต้นไร่เลย มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับมันก็จะรกๆหน่อยครับ มาดูต้นมะมะพร้าวอีกต้นฮะตอนนี้ก็ แห้งคาต้นเลยนะครับ มะพร้าวแห้งคาต้นเลยฮะ คือต้องเอาตะขอมาชักมะพร้าวลงฮะ นี่มะพร้าวเมื่อกี้ เห็นตกมาสามลูก ลูกใหญ่มากฮะ นี่ตกมาอีกลูกทลายนี่มีลูกเดียวฮะ อ้าวนี่อีกลูก นี่อีกลูกสองลูกแล้วนี่ลูกที่สอง เดี๋ยวเอาไว้ไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพอปิดคลิปแล้วเดี๋ยวจะมาเอาครับ อันนี้ก็เป็นนาอีกส่วนหนึ่งฮะ พอตรงกลางจะเป็นคลองอันนี้อันนี้คือตรงกลาง ที่ตรงกลางนี่ผมมีกรรมสิทธิ์ เพราะว่าเรา สามารถซื้อได้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแต่อันนี้ก็จะเป็นที่ ที่ส่วนของ ของญาติครับ ที่ฝากให้เราดูแลครับ เนี่ยครับ ที่นาสวยๆ เดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนี่มันแปดนาทีแล้ว เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นเสบียงนะครับ วันนี้ครับ หาเสบียง <laughs> มีแต่หน่อไม้กับมะพร้าว <laughs> พร้อมออกเดินทางครับ